แอ่วเหนือคนละครึ่งมาแล้ว โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ร่วมกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวโค้งสุดท้ายปลายปี ให้สิทธิ์ละ สี่ร้อย บาท จำกัดจำนวนโครงการทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น สิทธิ์ สามารถใช้จ่ายการท่องเที่ยวได้ทั้งหมด เช่นโรงแรม ที่พัก ร้านอาหาร เริ่มเปิดลงทะเบียน หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิธีลงทะเบียนแอ่วเหนือคนละครึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอ่วเหนือคนละครึ่ง ดอท คอม โดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียน หนึ่ง พฤศจิกายน สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป แบ่งขั้นตอนการลงทะเบียนเป็น สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าพักกับโรงแรมที่ร่วมแคมเปญ สอง ลงทะเบียนนักท่องเที่ยวสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนรับสิทธิ์ณที่พักที่เข้าร่วมแคมเปญเท่านั้น การลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดไม่สามารถจองล่วงหน้าได้ สาม ใช้สิทธิ์ส่วนลดนักท่องเที่ยวสแกน คิว อาร์ Code ใช้ส่วนลดกับสถานประกอบการที่เข้าร่วมแคมเปญ การลงทะเบียนผ่านเคาน์เตอร์ หนึ่ง สแกนป้ายรับสิทธิ์ส่วนลดกับที่พักหรือโรงแรม สอง กรอกข้อมูลและใส่รหัส โอ ที พี กดรับสิทธิ์ สาม แสดงผลการลงทะเบียนรับสิทธิ์กับพนักงาน สี่ เอส เอ็ม เอส แจ้งยอดส่วนลดและระยะเวลาการใช้สิทธิ์ วิธีใช้สิทธิ์ส่วนลดคนละครึ่ง หนึ่ง สแกนป้าย คิว อาร์ Code กับสถานประกอบการที่เข้าร่วม โดยสังเกตป้ายที่มีโลโก้แอ่วเหนือคนละครึ่ง สอง กรอกเบอร์โทรศัพท์ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับผ่าน เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันตัวตน สาม กรอกยอดใช้จ่ายตามจริง กดปุ่มตกลง สี่ ยืนยันการใช้สิทธิ์ กดปุ่มใช้สิทธิ์ส่วนลด ห้า หลังชำระเงิน ให้ร้านค้าถ่ายหน้าจอนี้คู่กับใบเสร็จให้ชัดเจน หก เอส เอ็ม เอส แจ้งยอดส่วนลดคงเหลือและระยะเวลาการใช้สิทธิ์ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ หนึ่ง นักท่องเที่ยวสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สี่ร้อย บาท โดยสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ณ เคาน์เตอร์โรงแรมหรือที่พักที่เข้าร่วมโครงการ สอง เมื่อต้องการใช้สิทธิ์ส่วนลดกับสถานประกอบการใด จะต้องสแกน คิว อาร์ Code กับป้าย ณ สถานประกอบการนั้นๆ สาม ระบบจะทำการคำนวณสิทธิ์ส่วนลดคนละครึ่ง หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดใช้จ่าย โดยจะลดสูงสุด สี่ร้อย บาท หรือจากยอดคงเหลือของท่าน กรุณากรอกข้อมูลการใช้จ่ายตามจริง สี่ ส่วนลด สี่ร้อย บาท สามารถใช้ได้ทุกสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการไม่จำกัดจำนวนครั้ง ตลอดอายุการใช้สิทธิ์ส่วนลดภายใน สาม วันหรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ไม่สามารถใช้ซ้ำสถานประกอบการเดิมได้ ห้า นักท่องเที่ยวสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เพียงหนึ่งครั้งตลอดโครงการ สามารถใช้ในพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดดังนี้ เชียงราย น่าน พะเยา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ และอุทัยธานี ระยะเวลาโครงการ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคาดว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งจะสามารถสร้างรายได้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาท
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ